ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Yim 90's โฟร์ by โฟร์ ก็กลับมาพบกับทุกคนในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็คงจะเรียนว่าหลังจากที่จะมีคลิปนี้ออกไปนะครับ ผมก็คงจะทำ topic อื่นๆ ที่ไม่ใช่เรื่องของทามิยาด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่ผมสนใจแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันมาเล่าให้ฟังกันนะครับ สำหรับ เรื่องราวเรื่องแรกวันนี้เนี่ยครับ ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับว่า คุณคิดว่าโค้กเนี่ยครับ หรือโคคาโคล่าเนี่ยครับ การกินแบบมีน้ำแข็งหรือไม่มีน้ำแข็งนั้นถูกต้อง นะครับ แน่นอนครับ ถ้าพูดเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็มีการ ตบตีกันอย่างแน่นอนนะครับ ก็จะมีทั้งฝ่ายที่บอกว่า โค้กกินไม่มีน้ำแข็งอร่อยกว่า บางส่วนก็บอกว่าโค้ก กินใส่น้ำแข็งอร่อยกว่านะครับ ซึ่งคงต้องบอกว่า มันขึ้นกับความชอบมากกว่านะครับนะ เพราะฉะนั้น ผมก็ถือว่า ใครชอบกินแบบไหนก็กินแบบนั้นนะครับเนาะก็ความอร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ คนเรามีมีมีความความชอบนะครับ มีรสชาติที่ชอบไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ใครชอบกินแบบไหนก็กินแบบนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับแนวของประวัติศาสตร์สักนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยครับผมค่อนข้างเชื่อว่า โค้กเนี่ยครับอย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็ในยุคแรกๆนะครับ การกินน่าจะเป็นการกินที่ไม่ใส่น้ำแข็งมากกว่านะครับ เหตุผลคืออะไรมาดูกันนะครับ โค้กเนี่ยครับ ต้นกำเนิดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เออ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก นะครับ ประมาณ สองร้อยสิบเก้า ช่วงปลายๆนะครับ ที่แอตแลนตาจอร์เจียนะครับ โดยคุณจอห์นเพมเบอร์ตันนะครับจอห์นเพมเบอร์ตันนะครับ คุณจอห์นเพมเบอร์ตันได้ไอเดียของโคคาโคล่ามาจากไหนนะครับ ในช่วงศตวรรษสิบเก้านะครับ มีเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมนะครับ เรียกว่าโคคาไวน์นะครับ ก็คือไวน์ผสมโคเคนนะครับ โคเคนก็คือก็คือสารเสพติดชนิดหนึ่งที่ได้จากใบโคคานะครับ ซึ่งเป็นพืชที่เติบโตในอเมริกาใต้นะครับ ซึ่งเครื่องดื่มโคคาไวน์นะครับ ในช่วงยุคศตวรรษที่สิบแปด เอ้ยยุคศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยครับ ก็เป็นที่นิยมมากนะครับ มีคนกินกันมากมายนะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกว่ามันกินแล้วมันแก้ปวดได้ กินแล้วมีสรรพคุณอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเป็นต้นนะครับ ซึ่งมีโคคาไวน์ยี่ห้อหนึ่งที่ค่อนข้างดังนะครับ ก็คือยี่ห้อวินมาริอานีนะครับ ซึ่งเป็นไวน์จากซึ่งเป็นโคคาไวน์จากฝรั่งเศส นะครับ ก็เป็นโคคาไวน์ที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ คุณจอห์นเพมเบอร์ตันเนี่ยครับ ก็ เอาสูตรของวินมารินีเนี่ยครับ มาพัฒนานะครับ แล้วก็ขายนะครับในอเมริกานะครับ ช่วงแรก โคคาไวน์ของคุณเพมเบอร์ตันก็มีแอลกอฮอล์ อยู่ตามปกตินั่นแหละครับ จนกระทั่ง ช่วงประมาณปี นะเอ่อ ช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ขอโทษครับ ช่วงประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆเนี่ยครับ มันเริ่มมี แนวคิดเรื่องการแบนการกินแอลกอฮอล์ในอเมริกาขึ้นมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้น คุณจอห์นเพมเบอร์ตันเนี่ยครับก็เห็นอนาคตว่าไม่แน่อนาคตเหล้าอาจจะเหล้าเบียร์ไวน์อาจจะขายไม่ได้พอเหล้าเบียร์ไวน์อาจจะขายไม่ได้เขาก็เลยพัฒนาสูตรของโคคาโคล่า ที่มีแค่โคเคนอย่างเดียวไม่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์นะครับ ก็เลยกลายเป็นโคคาโคล่าที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนะครับ จริงๆแล้วโคคาโคล่าเนี่ยครับก็มีส่วนผสมของใบโคเคนซึ่งในยุคแรกๆเนี่ยครับเขาจะใช้เป็นใบสดนะครับซึ่ง ก็จะมี ส่วนประกอบที่เป็นโคเคนเยอะหน่อยนะครับจนต่อมาเนี่ยครับเขาค่อยๆเปลี่ยนมาใช้ใบแห้งซึ่งมีโคเคนเหลือน้อยแล้วนะครับเป็นใบที่เหมือนกับว่าใช้เขาสกัดโคเคนออกไปแล้วนะครับเอาไปใช้ทำอย่างอื่นแล้วอันนี้เป็นส่วนที่เหลือเอามาเอามาทำ ทำแต่งกลิ่นนะครับ จนในปัจจุบันเนี่ยครับใบโคคาที่ใช้ในโคคาโคล่าในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้มีโคเคนอีกต่อไปนะครับเพราะว่าโคเคนเป็นสารเสพติดผิดกฎหมายนะครับ แน่นอนครับว่า ด้วยประวัติศาสตร์แบบนี้เนี่ยครับ หากมองว่าโคคาโคล่าเนี่ยครับหรือโค้กนะครับเป็นเครื่องดื่มที่พัฒนาจากไวน์นะครับแน่นอนครับเครื่องดื่มตระกูลไวน์ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีใครกินกับน้ำแข็งนะครับจึงเป็นที่มาที่ผมคิดว่า เบื้องต้น นะครับ เอ่ออย่างที่คือในยุคเบื้องต้นเนี่ยครับครับโคคาโคล่าเนี่ยครับเป็นเครื่องดื่มที่ กินกันโดยที่ไม่ได้ ใส่น้ำแข็งนะครับแต่แน่นอนครับเอ่อเมื่อวิวัฒนาการมันผ่านไปนะครับมันก็มีการพัฒนาต่างๆมากขึ้นนะครับตู้เย็นเริ่มมีกันมากขึ้นนะครับเครื่องทำความเย็นมีกันมากขึ้นจึงมีการทำน้ำแข็งนะครับเพราะฉะนั้น การกินโค้กเลยน้ำแข็งก็เลยพัฒนาต่อมาในในยุคต่อมานะครับแล้วอีกอย่างก็คือว่าเรามีร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดกันมากขึ้นนะครับซึ่งการขายเครื่องดื่มใส่แก้วเนี่ยครับแน่นอนครับการทำให้มันเย็นได้ยาวๆนานๆนะครับอาจจะต้องใส่น้ำแข็งด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำแข็งเลยเนี่ยครับเครื่องดื่มที่ใส่แก้วเนี่ยมัน มันอุ่นลงเร็วนะครับมันสูญเสียความเย็นไปเร็วนะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่ามันผิดมันมีแบบไหนที่มันผิดหรือมันถูกมันคงไม่มีนะครับมันขึ้นกับความชอบแล้วก็ขึ้นกับ ความ จำเป็นนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าผมไป กิน แมคโดนัลล์ อย่างเงี้ยนะครับกินร้านฟาสต์ฟู้ด แมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี นะครับผมสั่งเครื่องดื่มพวก soft drink เนี่ยครับผมก็คงจะใส่น้ำแข็ง ในบางครั้งเพราะว่าบางทีผมจะเอากินข้างนอกต่อขึ้นรถต่อใส่น้ำแข็งมันก็เย็นนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ครับ ก็อันนี้ก็เป็นประวัติเบื้องต้นของโคคาโคล่าคร่าวๆนะครับมาเล่าให้ฟังกันนะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากไว้ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งว่า รสชาติการกินเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ คนเรามีไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ใครใครกินแบบไหนก็กินนะครับขอให้อร่อยและมีความสุขไปกับมันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไปพอแล้วนะครับนะครับวันนี้ผมนาย Yim 90's โฟร์ x โฟร์ ครับก็ขอบคุณทุกคนที่มารับฟังนะครับยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรามาคุยกันต่อในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ